สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ แพทริเซียใน skin Zouzou สุดหรูหรา
โรยละอองเกลือไปหนึ่งอ๋อสวัสดีนะคะทุกคน
ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ใครเอาผัวกูฉันมา เอาผัวกูคืนมา ไม่มีวันความรักให้ไม่ได้ เฮ้เลย
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับคิวในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยนะคะ คิวจะมาเล่นรีวิว skin ใหม่ของแพทริเซีย ที่มันดูพิเศษก็เพราะว่าคิวไม่ได้เล่นแพทริเซียนานแล้วนะ แล้ว skin นี้ของนางก็คือสวยเซ็กซี่มาก มองดูรวมๆแล้วเนี่ยเหมือนเทียน่าในเรื่องเจ้าชายกบมากเลยแก ถ้าใครไม่เคยดูนะคะ พิมพ์หาใน Google แล้วเอาภาพมาเทียบกันได้เลยอะอยู่ไหนคะเจ้าชาย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแพทริเซียกับ skin เนี้ยเวลาอยู่ใน gameplay เนี่ยจะเฟี้ยวขนาดไหนทุกคน let's go เออพี่พี่เด๋อพี่เด๋อมีละครสั้นพี่ฮะฮะอะไรนะ มีละครสั้นมาคั่นเวลาก่อนเหรออ๋อทุกคนงั้นเราไปดูละครสั้นคั่นเวลากันก่อนนะคะ ฉันสวย
โอ๊ยเบื่อจังเราเนี่ยไม่มี skin ใหม่ๆสวยๆกับเขาบ้างเลยนะรันจวนก็แล้วเอมม่าก็แล้วทุกคนล้วนมีแต่ skin สวยๆทั้งนั้นเมื่อไหร่ skin ของเราจะออกมาบ้างนะ
อ้าวแพทริเซียได้ข่าวว่าอยากได้ skin ใหม่อย่างนั้นเหรอ ฉันช่วยเธอได้นะ
เฮ้ยเธอจะช่วยเราจริงๆเหรอแมรี่
<laughs> แน่นอนมาสิเดี๋ยวฉันจะช่วยออกแบบชุดใหม่ให้เธอเอง
เดินเข้ามาแบบเฉิดฉายและงามยศย้อยแมรี่ฉันได้เปลี่ยนชุดมาแล้ว
ตัดให้มันแค่ชุดแล้วแม่บ้านอีกสองคนนี่คือมาจากไหนวะเนี่ย
ชุดนี้มันสวยมากๆเลยเธอนี่เป็นดีไซเนอร์ได้เลยนะแมรี่จริงไหมสมรศรีจริงค่ะคุณยายคราวนี้แหละฉันก็จะได้มีชุดสวยๆไปใส่เดินกับเขาบ้างสักที จริงค่ะคุณยายจะว่าไปเราไปเที่ยวกันดีกว่านะแมรี่เย็นนี้
อ่าอย่างนั้นก็ได้ เอ๊ะนั่นมา พามาฮอกกู
จริงค่ะคุณยายเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้พูด
ได้ห้องเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน ในที่สุดรอบนี้คิวก็ได้เล่นราชาสักที คือกดมากับน้องรันแค่สองคนนะคะมาไม่เต็มตี้อะคิวได้ไปเล่นผู้ติดตามตลอดเลยก่อนหน้านี้มาเลยค่ะรอบนี้รีวิวจัดเต็มได้จุกแน่นอนเพราะว่าเราเล่นเป็นราชานะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผู้ติดตามคิวใส่ skin หมอเหมือนกันมาสองคนเลยอะ
เรารับใช้ค่ะคุณนาย
สองคนนี้คือแบบพร้อมรับใช้จริงๆนะคะเพราะว่าใส่ skin maid เซ็ตคู่มากันเลยนะน้องรันจ๋าผู้ติดตามพี่เป็นหมอแบกพี่ไหวอะเปล่า
ไหวสิคะพี่ เชื่อใจรันได้เลย
โอ้โหเสียงดูตัดแปะแล้วก็ปลอมมากแต่ก็ไม่เป็นไรน้องรันบอกว่ามั่นใจนะคะเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่านะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง let's go โหลดเข้า map ไปเป็นที่เรียบร้อยกับ map โบสีชาติวิแต่ว่าใกล้ๆเนี่ยมีเครื่องพอดีเลยค่ะเดี๋ยวคิวขอไปปั่นเอาเงินก่อนแล้วกันนะต้นเกมอะมาเร็วๆนางทาสสมรสีทั้งสองมาช่วยฉันปั่นหน่อยสิเอาสมรสีเบอร์สองไปไหนอะ
เปิดกล่องค่ะคุณนาย
อ๋อไปเปิดกล่องโอเค ได้อะไรดีๆก็มาแบ่งฉันด้วยล่ะสมอนสี
ได้ค่ะคุณนาย
เหมือนต้นเกมเขายังไม่เห็นเรานะอย่างเงี้ยก็ปั่นหาเงินได้เรื่อยๆเลยนะคะแล้วเบอร์สองนี่เปิดกล่องเสร็จหรือยังเนี่ยยังอีกเหรอนี่ถ้าต้นเกมปั่นเครื่องนี้เสร็จเนี่ยน่าจะได้ สองพัน พอดีนะคิวจะได้ซื้อน้ำหอมอ้าวเบอร์สองมาแล้วเหรอ
ตามมาค่ะคุณนาย
อ่ะเอ๊ะเธอใช้ฉันตามไปไหนน่ะ
สมอนสีเปิดของเอาไว้ให้ค่ะคุณนาย
อ๋อของที่เปิดให้ก่อนหน้านี้อย่างนี้นี่เองเดี๋ยวฉันจะไปเอาของตะเถนตรงนี้ไม่ขาวดำหล่อนลากฉันมาหาอัศวินเหรอเนี่ย
ไม่ใช่นะคะคุณนายโอ้สมอนสีจะพาคุณนายมาเอาของ
เออฉันพูดไปงั้นแหละสมอนสีฉันเข้าใจจังหวะแม่งซิทคอมจัดเลยคือนางพยายามกดอีโมดให้คิวตามไปไว้เพราะนางเปิดของให้แต่เมื่อกี้ขาวดำแม่งมาพอดีไง วุ่นวายเหมือนตายวันแรกอือพับไปเล่นกลางโบสถ์โอเค เฮ้ยแต่ว่าขาดแต้มอีกแค่สองร้อยก็จะได้น้ำหอมแล้วว่าขอปั่นก่อนได้ไหมพี่ขาวดำอย่าเพิ่งมาไล่อุ้ยมาอย่างวะอย่างนะอย่างนะโอเคขอปั่นก่อนแล้วกันนะคะ
หน้าด้านกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะคุณนาย
เขาเรียกว่าด้านได้ไออดสมอนสีเธอไม่รู้จักหรือไงโอ้ยนี่มันบิงมาตีฉันเลยเหรอ
จุดจบของคนหน้าด้านค่ะคุณนาย
นักสมอนสีหล่อนจะมาว่าเจ้านายของหล่อนแบบเสียหายหายแบบนี้ไม่ได้นะ อัดชิบหายแล้วมันโสริวเค้นมาแล้วอย่าทำหนูไอ้มีปิดหน้าต่างนี่หว่าแย่แล้วจังหวะนี้ต้องกดน้ำหอมอื้ออุ้ยไม่โดนอะโถเอ้ยเอาอยากตีตีมาเออสวยขอบคุณมากเลยนะคะพกลิงก์มาไม่พกตัวทองมาสินะพี่ขาวดำขาเตรียมตัวโดนฉาบได้เลยฉันจะฉาบ
เลิกโสเลก่อนค่ะคุณนายวิ่งไปก่อนค่ะ
เออรู้แล้วฉันก็วิ่งอยู่เนี่ยนางสมอนสีนี่ก็สั่งจังเลยเนี่ยฮะตกลงใครเป็นเจ้านายใครกันแน่อ้าวสวัสดีจะเบอร์สองพาพ่อมาหานะระวัง
วิ่งไปเลยค่ะคุณนายเดี๋ยวบล็อกให้ค่ะ
งั้นก็ฝากทีนะสมอนสีโอ้ยมันไม่ได้มาทางนั้นสมอนสีมันดักหน้าไอ้ขาวดำนี่ทำเป็นรู้ดีดักอ้อมเก่งแต่ก่อนอื่นเลยต้องซื้อแหละจังหวะนี้ดรอปลินมาหนึ่ง อี เอ ค่ะตังพอพอดีขอโกงก่อนแล้วกันนะครับกรึบเรียบร้อยรสชาติเหมือนน้ำสตรอเบอรี่อุ้ยพ่อมาเอาไปก่อนเลยบ้งใหญ่หนึ่ง <laughs> ดีนะว่ามีบ้งอยู่ไม่งั้นเสียเหล้าฟรีแน่เลยเราไปเลยค่ะสมอนสีวิ่งบล็อกทีอย่าให้มันตีคุณนายได้นะจ๊ะ
ก็พยายามบล็อกอยู่นี่แหละค่ะคุณนาย
ทำได้ดีเธอทำได้ดีมากๆแล้วสมอนสีขอบคุณมากเลยนะใกล้ฮิวเสร็จแล้วเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเคฮิวเสร็จแล้วลาก่อนนะคะ ถอยหน่อยขอออกหน้าต่างตรงนี้หน่อยนะ กันไว้นะอย่าให้มันมาได้เอ๊ะแต่ว่ามันมันปาร่มได้นี่หว่าปามาไม่ปาไม่รู้รู้แต่เข้าบทเล็กละจ้าอีเอ๊ะตอนนี้เนี่ยน้ำหอมเหลืออีกหนึ่งอันต่อไปเราซื้ออะไรติดมือไว้ดีนะ อ้าวมาแล้วเหรอ
มันหน้าด้านทำอะไรอยู่ในนี้
อันหนูก็แค่อยากเก็บเงินนะอีกนิดเดียวเองอันนี้ไงซื้อของได้แล้วอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะกวนตีนจริงๆนะคะพี่ขาวดำคือเงินมันขาดอีกแค่นิดเดียวน่ะมันก็เลยต้องปั่นต่อหน้าขนาดนั้นน่ะ คือสมอนสีเบอร์สองช่วยด้วยมันจิบฟันโสริวเคนตามมาอีกแล้วย่อยกชิปจ้วกแทงโอ้โหดีนะว่ามีน้ำหอมอยู่นะเมื่อกี้น่ะต่อไปเนี่ยซื้อ item อะไรขึ้นมือดีนะ เอาตีคนใช้เราอีกแล้วเป็นอะไรกับคนใช้เรานักหนาเนี่ยฮะพี่ขาวดำฮือ อ่ะเอ๊ะเดี๋ยวนะตรงนี้มีใครทำเข็มตกคะแจ้งตำรวจหน่อยค่ะมีคนทำเข็มตกตรงนี้ตามหาเจ้าของเดี๋ยวเราวิ่งไปเอาของที่สมรสีเปิดไว้ให้ต้นเกมนะคะเออเหมือนนางจะเปิดกล่องแถวนี้นะแถวนี้โอ้ยขาวดำแม่งมาอีกแล้วเอ้าเฮ้ยอะไรวะมีคนหยิบไปแล้วเหรอเนี่ยอะโถเอ้ยเราก็อุตส่าห์วิ่งมานึกว่าจะเจอของดีเอ้ยแต่จะว่าไปบิงปะเนี่ยบิงปะเนี่ยอ่ายังไม่มาโอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าจะบิงใส่ ไม่ต้องห่วงค่ะคุณนายบอกให้เอออยู่ค่ะคุณนายเอ้ย หน่อยเนี่ยมาตีคนใช้ฉันอีกแล้วเธอกล้าดียังไงมาตีคนใช้ฉันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยสมรสีเรากดบล็อกให้เธอช้าไปอย่างนั้นเหรอเราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจ สมรสีตามเรามาทางนี้เอากดอีโมดไม่ถูกอีกขอไว้อะไรให้กับสมรสีที่เพิ่งตายไป เดี๋ยวก่อนค่ะคุณนายมันยังไม่ตายมันแค่สลบไปเฉยๆจะทำอะไรกันก็เกรงใจ hunter หน่อยสิเว้ย เอาก็ขอโทษขอยืนคุยกับเพื่อนตั้งสองสามนาทีไม่ได้หรือไงล่ะ ทำไมคนหน้าตาดีถึงชอบใจร้ายแพทริเซียไม่เข้าใจเลยนะคะอ้าวแมรี่หวัดดีอยู่แถวนี้เหมือนกันหลอมขอบคุณสำหรับชุดที่ตัดให้นะจ๊ะแมรี่ใส่แล้วจุกมันมากแม่อุตาพ่อมาอีกแล้วอู้โอ้โหโชคดีนะที่มันไม่บิงตั้งแต่ตอนข้ามหน้าต่างเมื่อกี้ไม่งั้นแตกแน่เลยเฮ้ยมีเสียงสวรรค์อย่างน้องรันทักมาบอกว่าราชาฝั่งนู้นเฟสสุดท้ายแล้วเฟสสุดท้ายแล้วน้องรันอุ้ยอีแม่ช่วยด้วยค่ะแมรี่โดนยิงใครมันช่างกล้าลากหัวคมๆใส่แมรี่ฉันจะแจ้งเออโอ๊ยเหนื่อยอุ้ยพ่อมาอีกแล้วพี่ขาวดำขาอย่าทำร้ายน้องเพชรเลยน้องเพชรขอโทษน้องเพชรไม่ได้ตั้งใจน้องเพชรก็แค่มองไปตามหน้าที่ที่น้องเพชรมีเออโอ้โหแม่งดีดมาผิดด้านอีกแผลสองมาแน่แม่จ๋าเอื้อสมรสีมาช่วยคุณนายด้วยช่วยด้วยจะสมรสีมันรังแกคุณนายอ้าว <laughs> มีคนยิงติดขื่อฉันจะแจ้ง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนดูแล้วสนุกกันหรือเปล่าคะถ้าสนุกแล้วเนี่ยช่วยบอกอีสอตัวนะให้มาคือผ้าม่าห้องปอแปะสักทีนะคุณนอนแบบไม่มีผ้าม่ามาเป็นปีแล้วเนี่ยชิหาย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ